หลังจากที่ผมได้เล่นเกม Arena Breakout เป็นวันที่สองเนี่ยบอกได้เลยครับว่าแตกต่างจากวันที่หนึ่งโดยสิ้นเชิง เพราะว่าที่ผมเจอในวันที่สองเนี่ยมันไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดาครับแต่มันคือผู้เล่นระดับ Legendary ซึ่งผู้เล่นใหม่แบบผมจะมีวิธีเอาตัวรอดจากผู้เล่นระดับ Legendary ยังไง ทุกคนสามารถรับชมได้ในคลิปนี้ได้เลยครับก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปส่วนพี่ๆคนไหนที่อยากจะคอยเสนอแนะวิธีการเล่นต่างๆให้กับผมเนี่ยสามารถบอกได้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยใน raid แรกเนี่ยผมได้มาเกิดที่โรงงานเหล็กครับซึ่งเป้าหมายหลักของผมเนี่ยคือการเปิดเซฟฟรีที่อยู่ใกล้ที่สุดครับและในจุดที่ผมเกิดเนี่ยค่อนข้างจะเงียบเลยครับด้วยความที่ไม่มีอะไรมากผมจึง loot แบบฟินๆเลยครับหลังจากที่ loot เซฟฟรีที่พื้นที่ขนส่งสินค้าเสร็จแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักต่อไปของผมก็คือโบสถ์ครับแต่ยังวิ่งได้ไม่ถึงไหนผมก็ได้ยินเสียงเท้าเสียแล้วครับรู้สึกว่าจะมีโจรอยู่ใกล้ๆนี้นี่เองหลังจากที่ผมเดินหาอยู่นานเนี่ยผมก็ไม่เจอสักทีครับบางทีเสียงเท้าที่ผมได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นเสียงเท้าของบอทก็ได้ครับแต่ด้วยความที่ผมนั้นนั่งหาอยู่นานและไม่เจอเนี่ยผมจึงตัดสินใจวิ่งมาที่โบสถ์เลยครับ และของที่ได้มาในเซฟก็เป็นไปตามที่คาดไว้แหละครับไม่ได้คุ้มสักเท่าไหร่แต่ผมก็เลือกที่จะฟาร์มของรอบๆโบสถ์ให้หมดแล้วก็มุ่งหน้าต่อไปเปิดเซฟฟรีที่คอกม้าครับ ของที่ได้จากเซฟฟรีก็จะประมาณนี้แหละครับและหลังจากที่ผมได้จัดของเสร็จเนี่ยผมได้พุ่งตรงไปที่เซฟฟรีหน้าโมเตลเลยครับแต่ในระหว่างที่ผมได้วิ่งไปที่หน้าโมเตลเนี่ยเหมือนจะเจอโจรเข้าให้ครับ
ของแดงกะพริบกะพริบโอ้ my god โอ้ my
รู้สึกเหมือนกับว่าตานี้ของไม่ค่อยออกเลยจริงๆครับและในส่วนของศพที่ยิงมาได้เนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนบอทครับและหลังที่ได้ loot ศพเสร็จเนี่ยผมได้ทำการเคลียร์โมเตลเลยครับหวังว่าจะมีของทองเล็กๆน้อยๆติดมือกลับมา
เลย
อย่างน้อยติดไม้ติดมือชิ้นหนึ่งก็สบายใจแล้วครับและหลังจากที่ได้ loot นู่น loot นี่ไปเรื่อยเนี่ยรู้สึกว่าจะมีประเด็นเข้ามาหาครับ สองคนเดินมาเสิร์ฟให้ขนาดนี้รับรองว่าหวานเจี๊ยบสิครับส่วนของนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็จะเป็นพวก เอ เค และกระสุนม่วงครับและหลังจากนี้ค่อนข้างจะเงียบครับผมได้ทำการเคลียร์โมเตลและก็เดินออกครับ และใน raid ที่สองเนี่ยผมเกิดด้านหลังโรงนาครับผมตั้งใจจะวิ่งเข้าไปแบบตรงๆเลยครับเพื่อที่ผมจะได้ไปดักยิงคนที่เกิดฝั่งสุสานครับแต่มันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่คาดไว้ครับผมรอแล้วรออีกก็ยังไม่มีใครมาเลยแต่หลังจากที่ได้รอไปสักพักนึงเนี่ยก็มีเสียงบอทได้ยิงคนขึ้นมาครับ จากที่ผมยิงพวกเขาสองคนไปได้เนี่ยผมก็มาเช็คต่อครับว่ายังมีใครเหลือรอดอยู่อีกไหมเช็คไปเช็คมาก็ไม่มีใครอยู่ครับก็เลยตัดสินใจ loot ของตรงนี้เลยพอเปิดกระเป๋า loot ได้ไม่ทันไรก็มีโจรเข้ามาหาแล้วครับ หลังจากเคลียร์ตี้ที่โรงนาหมดแล้วเนี่ยบอกได้เลยครับว่าอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวและแน่นอนครับว่าเป้าหมายต่อไปของผมก็คือเซฟฟรีที่คอกหมาครับแต่ในการเดินทางระหว่างทางผมก็มาแวะ loot ของที่บ้านครับ อะไรดลบันดาลใจให้ผมได้เข้ามาแวะที่บ้านหลังนี้กันนะและผมก็ได้ออกเดินทางต่อมาที่คอกม้าครับและจะมาเปิดเซฟฟรีแน่นอน บอกได้เลยครับว่า raid นี้นี่หวานเจี๊ยบมากๆเลยครับแต่ถึงจะได้ของขนาดนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรหยุดความโลภของผมได้ครับผมเลยมุ่งหน้าต่อไปที่เซฟฟรีที่หน้าโมเตลครับ ซึ่งเซฟฟรีที่หน้าโมเตลเนี่ยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับผมเลยจะไปเปิดเซฟฟรีต่อที่ห้องโถงเล็กครับ น่าเสียดายห้องโถงเล็กก็ของไม่ดีเหมือนกันผมจึงเลือกที่จะไปเปิดเซฟฟรีต่อที่พื้นที่ขนส่งสินค้าครับ รู้สึกว่าเหมือนจะใช้ดวงกับ raid นี้ไปหมดแล้วครับผมจึงได้ทำการ loot ของแถวๆนั้นให้หมดแล้วก็วิ่งออกครับ และในส่วนของ raid ที่สามเนี่ยผมได้เกิดอยู่ที่ด้านล่างสุสานครับตอนแรกผมตั้งใจจะวิ่งเข้าโมเตลครับแต่ผมเปลี่ยนเป้าหมายไปที่โรงนาแทนเพราะ raid ที่ผ่านๆมาเนี่ยโรงนาเนี่ยผมทำกำไรจากมันได้เยอะเลยครับและหลังจากที่ผมวิ่งถึงโรงนาเนี่ยผมได้ทำการเช็คเพื่อดูสถานการณ์ครับเพราะผมมั่นใจว่ามีคนเกิดและต้องวิ่งเข้ามาที่นี่แน่ๆแต่หลังจากที่ผมเช็คได้ไม่นานเนี่ยก็มีเสียงปืนยิงสนั่นอยู่ด้านหลังครับแน่นอนว่าเรื่องมือที่สามนี่ไว้ใจผมเลยครับ เฮ้ยเฮียไม่ตายมึงห้อยพระวัดไหนเนี่ยลูกสองซะด้วยร้องลั่นเลยนะมึงอะ โอ้ย อะไรวะหลังจากที่ผมได้ตายใน raid ที่แล้วเนี่ยทำให้ผมเกิดความคับแค้นใจครับจึงทำการจัดของและรีบลงต่อเลยในทันทีและใน raid นี้เนี่ยผมเกิดอยู่ที่ด้านหลังโรงนาครับผมตั้งใจจะไปวิ่งดักยิงคนอยู่ที่ข้างบึงครับตรงนี้เรียกว่าอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันหลังจากที่ได้นั่งดักอยู่นานเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าใครจะเดินมาเลยครับผมเลยตั้งใจจะมาดักคนในโรงนาต่อครับแต่หลังจากที่ได้ดักไปสักพักเนี่ยก็มีเสียงบอทยิงขึ้นมาครับ ดูเหมือนกับว่าผมเจอคนจริงซะแล้วครับ rank Legend สามดาวแต่แค่นี้ไม่ได้ทำให้ผมท้อหรอกครับผมจึงทำการกด
โหเล้ง Legend พี่
raid ต่อไปทันทีและใน raid นี้เนี่ยผมได้เกิดอยู่ที่ฝั่งสุสานของโรงนานะครับผมจึงได้ทำการวิ่งขึ้นไปตรงๆเลยครับเพื่อไปดักรอยิงคนอยู่ด้านบน รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนวิ่งเข้ามาหาผมแล้วครับผมจึงได้นั่งดักรอและฟังเสียงครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้วฟังจากเสียงแล้วรู้สึกว่าเขาจะอยู่ชั้นหนึ่งด้านล่างผมเองครับผมเลยตั้งท่าล็อกกล้องรอไว้ที่บันไดเผื่อเขาจะวิ่งขึ้นมาครับ แต่หลังจากที่ผมได้ยิงตัวนี้เสร็จเนี่ยผมมั่นใจครับว่าไม่ได้มีตัวเดียวแน่นอนจึงได้ทำการวิ่งหาตัวต่อไปครับเพราะว่าเสียงเท้าเขาอยู่ใกล้ผมมากๆจากที่ฟังไปฟังมาเนี่ยผมมั่นใจครับว่าเขาอยู่ตรงสะพานเหล็กตรงนี้แน่นอนผมจึงได้ทำการล็อกกล้องรอให้เขาลุกขึ้นมาครับเผื่อผมจะได้ซัดหัวเขาแบบเน้นๆ แม่ผมยิงพลาดเป้าไปซะได้ครับและหลังจากนี้ผู้เล่นคนนี้ก็ได้หายไปเลยครับผมวิ่งหาแล้วหาอีกก็ไม่เจอเลยครับผมจึงตัดสินใจวิ่งไปเปิดเซฟฟรีที่คอกม้าครับแต่หลังจากวิ่งถึงคอกม้าไม่ทันไรก็มีโจทย์มาหาผมเลยครับ อุ้ยเฮียเกือบตายสัสแดงทั้งตัวเลยโอ้ my god ผมรู้สึกว่าผมตกที่นั่งลำบากแล้วครับเนื่องจากปืน เอ พี ห้า ของผมเนี่ยยิงไกลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ไอ้เชี่ยเออ แม่งอึดจังวะแต่ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้เนี่ยเลทหลังจากนี้เนี่ยผมเปิดได้ของแดงครับแต่เสียดายครับผมกดอัดไม่ติดครับได้เป็นช็อตสั้นๆเพื่อเรียกขวัญกำลังใจในตัวผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับ Arena Breakout หรือเกมอื่นๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีม้าแต่ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันครับ